คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Way of Qilin นะเกมกิเลนของเรานั่นเองของค่าย พีจี เพื่อนๆมาในทุน 90 บาทนะครับโอ้โหทุนน้อยมากๆนะเปิดไปที่ไม้ละ3บาทนะจัดไปเลย10ไม้ก่อนแล้วกัน ไม้ละ3บาทหาตังค์เที่ยวสงกรานต์หน่อยเว้ย90 บาทเท่านั้นครับมาดูกันว่าจะบวกหรือเปล่านะ โอเค เริ่มมาก่อนเลยก็วายทั้งกระดานไปเลยครับ27 บาทน้ำได้อีก1บาท8บาทไปอีก เจมา สวยครับ โอ้โหจบซะแล้วนะ50 บาทครับ ได้อยู่ครับ ไปต่อครับเจมา90 สตางค์หักมา วายครับไปต่อ ไหลๆอยู่ตอนนี้10ไม่มีคูณนะบอกเลยแต่ว่าเดือดแน่นอนครับคอมโบโหดๆไปวายโอ้โหอะ ผิดพลาด
1 hour later.
โอเคไปต่อแล้วเพื่อนๆเฮียอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหงงเลยครับอยู่ดีก็ขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดเฉยเลยครับ ไปโอ้โหแต่ยังได้กำไรอยู่นะเอาจริงๆก็ยังโอเคอยู่ครับกำไรมาครับ170จาก90 บาท ถ้าได้กำไรก็ถือว่ายังไงก็คุ้มครับ ไม่เสียก็คุ้มแต่งงครับอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็ error นะ ไปต่อครับเฮ้ยลืมเทอร์โบ สวยๆดิแจ่มแมว ได้อยู่ไป แจ่ม67 บาทครับโอเค สวย สวยสวยงามตามท้องเรื่อง จัดไป K มา Y โอเคโอเคโอเค Y ต่อครับสวย64.20 สตางค์นะ ค่อยๆปั้นไปครับเหมือนปั้นข้าวเหนียวเลยแม่งทีละนิดทีละนิด แต่ก็สู้ว่ะไปต่อดิ ได้น้อยได้มากขอให้ได้ก็พอครับ1,000 เดียวก็โอเคแล้วมั้งแต่1,000 เดียวเที่ยวไม่ได้นะเอาจริง1,000 เดียวเที่ยวไม่ไหวอะ ไป101 บาทครับ16 ไม้นะ โอเค13 12 11โอ้โห โอ้โหโดนแดกยับเลย10 กว่าไม้เมื่อกี้ ไปมาแล้วกู้หน่อยกู้หน่อยกู้หน้า scatter จะได้ไหมเนาะวันนี้ ผัก กินผักผลไม้มีประโยชน์ครับ จบไวเหลือเกิน จบไวเกินไปหรือเปล่าคิวมา วายมาสวยครับจังหวะนี้ ไปต่อเปล่าทางกระดานมายังเหลือวายอีกสวย เอาหน่อยเอาหน่อย400-500ต้องมาแล้ว400-500จริงด้วย400-500จริงๆ โอเค เรือมาเฉยอ่ะ ไม่ค่อยเจอนะเรือจริงๆอ่ะ โอเคครับไปโอ้โห เดือดเดือด ใครจะรู้ไม้นี้แหละจะเกิดอ่ะ ไม่น่าทักเลย ชีวิต70 บาทครับ ไปเพิ่มไม้ไปเลยมาแล้ว10ไปเลยเพื่อนๆ10ไม้ก่อนนะ เราต้อง10ไม้ก่อนนะแล้วค่อยไปต่อ เรียกว่าเทสระบบ เทสระบบ ไอ้เหี้ยไม่ขอเยอะแล้วขอ1,000อะมา ไม่เที่ยวก็ได้เอาไปกินก็ได้เอาไปใช้ก็ได้มา ไปเว้ย สวย10มาครับวาย ไปต่อเจ มาสวยวายโอ้โหเต็มกระดานเลยนะดอกนี้แม่ง แจ่มๆครับโอ้โห 1,200ครับโอ้โหเดือด ไปครับ30เดือดมาก 1,600แล้วเอาต้องเอาต่อครับเอาต่อ ถ้าเราเป็นคนเอาสุดอยู่แล้วไง ยังไงก็ต้องสุด ยังไงก็ต้องสุดบอกเลย โอ้โหโดนแดกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วาย แม่งช้าไปหน่อยตกใจ มาครับทั้งแถวแล้วมีต่อนะมีต่อนะสวย ยังไหลอยู่ โอ้โหจบซะแล้วครับ312 บาท คิวมา10โอ้โหผักผลไม้มา วายมาโอ้โหทั้งกระดานแบบนี้1,000 พันแตกครับ มาจนได้ครับโอ้โห เอาดิวะ ก็มาดิวะ จังหวะนี้ใครจะฉุดครับใครจะหยุดครับ 2,900 ไปแล้วนะตอนแรกว่าจะเอา1,000เดียวนี่โอ้โหจะ 3,000 แล้วนะ10ไม้ขอ 3,000 แล้วกันเพื่อนๆ อีก10ไม้ขอ 3,000 แล้วกัน มา ไป ไป สวย โอ้โห เค ด้วยโอ้โหไป มาแล้วมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อย ถอนดีฝ่านะ ถอนดีฝ่านะเพื่อนๆเอาจริง ถอนดีฝ่าครับโอเคเพื่อนๆฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะกับทุน90 บาทครับวันนี้แตกไป 3,000 บาทถือว่าโอ้โหสุดยอดโอเคมากๆเลยวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ